ถึงลมถึงอย่างเนี้ย
อากาศเปลี่ยนบ่ได้ท่านโดนกับเป็นไข้เป็นอย่างนี้
โอ้โหลงเลย
ที่
ก็ยังแบบกระดูกไม่แข็งแรง
อายุบ่ทันหลายบ่ได้เด้เบิ่งหน้าตานี่
ห้าสิบไปกว่าเราลูกเด้อ
หลายหลายปานใดล่ะจ้ะ
สองหมื่นไปเลย
ปาดโท
อธิษฐานในจิตในใจกันเลยว่าคันห้าลุกได้ย่างได้ก็สิมาถมบุญถมคุณบ่นะ ก็ย่างได้
โอ้พ่อกับแม่กับท่านเฒ่าตัวนี้
สี่สิบปี
สี่สิบปี เป็นจังไดมีความรู้สึกว่าจังไดเห็นลูกสาวเป็นคนดัง มาเมื่อกี้มือก็ดังแล้ว
แม่ก็ดีใจค่ะแม่
ดีใจภูมิใจแม่นบ่ซื้อมาหยังเจ้าน่ะ
ซื้อแม่หน่อย
แม่หน่อยพ่อดิ
พ่อเอกครับ
โอ้
เป็นชื่นชมเป็นแบบนี้ชีวิตชีวาคือจังคือจังต้นต้นไม้นี่มันบ่ถึงน้ำจักเทีย
คือดอกไม้นี่ละ
แม่นดอกไม้มันเหี่ยวมันแห้งแล้วดอกไม้ต้นนั้นมันถือปุ๋ยถือน้ำ
ที่เชียงใหม่
บินมาบินมาเพื่อมาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋ง
บินมาจากไหนมาเป็นนก
นั่งเครื่องบินมา
บ่เคยมีพี่น้อง เอฟ ซี สิมาเมตตาสงสารแม่ติ๋มนำลูกได้
เพราะ
แม่ว่า
เพราะ
เพราะบารมีลูกน้อง
เออน้องอุ๋งอิ๋ง
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยทั่วโลกทั่วประเทศพบพ้อกับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 คือเก่านะครับมื้อนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเมื่อคืนนี้ก็อาญะคือเก่าพี่น้องสังกะสีแตกคือเก่าเมื่อคืนเล่นอยู่ยโสธรนะครับอำเภอคำเขื่อนแก้วเนาะอยู่บ้านกูจานแฟนคลับแฟน เอฟ ซี ยโสกันหนาแน่นคือเก่าเมื่อคืนนี่พี่น้องเบิ่งเอาจากว่าพวงมาลัยจากว่าถ่ายรูปเนาะคือเก่าเพิ่นน่ะล่ะพี่น้องให้ความเมตตาให้ความศรัทธาคือเก่าพี่น้องนะครับสำหรับมื้อแลงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปเล่นอยู่พุ่นล่ะครับทางร้อยเอ็ดเนาะมื้อแลงปทุมรัฐพี่น้องปทุมรัฐบ้านบ้านบัวขาวเนาะตำบลสาบัวอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะมื้อแลงพอกันครับอีหลาน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าพี่น้องไปให้กำลังอกกำลังใจกันนะครับก็จะมาเว้าเรื่องนึงพี่น้องก็มีพ่อผู้นึงเนาะเพิ่นเจ็บเพิ่นป่วยปีว่าซั่นเพิ่นว่าเจ็บออดออดแอดแอดแขวกระลุดกระดูกก็บ่ดีว่าซั่นย่างก็บ่ได้เราเลยอธิษฐานพี่น้องคาถาอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเฮ็ดให้เราย่างได้โรคภัยไข้เจ็บเราก็ดีขึ้นพี่น้องดีวันดีขึ้นว่าน่ะไปเราก็เลยนำเงินมาให้อีหล่าเมื่อคืน สองหมื่น พี่น้องมอบไว้นำพ่อยุทธเนาะให้พ่อยุทธเอาไปให้ สองหมื่น บาทแม่พี่น้องบ่ธรรมดาเด้สิพาพี่น้องมาฟังเราเว้าจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเอาเชิญครับ
ไอ้ปีเขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นว่าโรคอย่างโรคไอ้ปีไป
จังว่าจังว่าไข่จังว่าป่วยจังได
แม่มันจะถึงลมแน่มันก็
เออ
ถึงลมถึงอย่างแน่มัน
อากาศเปลี่ยนบ่ได้ท่านโดนกับเป็นไข้เป็นอย่างนี้
โตกับหูลงเลย
ที่
ก็คือยังแบบกระดูกไม่แข็งแรง
อายุบ่ทันหลายปานใดเด้เบิ่งหน้าตานี่
ห้าสิบ
ได้เว้าลูกสาวไว้สิ
ก็บ่บ่ไปทะลุแล้วล่ะ เออมีโอกาส
เออ
ไม่พ่อเราแล้วลูกเด้อไป ขึ้นมาไปดิมันวันหนึ่งพอผมเรียนเงินผมมันก็ตีกัน โอ้ฟ้าออกมาจะโดนผม
หลายหลายปานใดล่ะจ้ะ
สองหมื่นไปเลย
ปาดโท
ก็เพิ่นก็มีความเชื่อของเพิ่นนั่นล่ะเนาะว่าอั่นเป็นไข้ป่วยปีแล้วว่าเอาป่วยปีป่วยแบบใดจักมันน่ะเป็นออซอแอแซะมันน่ะเป็นออดออดขาก็เป็นอ่อนแห้งอ่อนหยังก็เลยอธิษฐานในจิตในใจก็เลยว่าคันหาลุกได้ย่างได้ก็สิมาถมบุญถมคุณพะนะว่าแล้วก็ย่างได้
นี่แหละพี่น้องมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะฮะแนวหมู่นี้ถ้าผู้ใดมีจิตใจตรงกันกับอีหล่าก็เอิ้นว่าจิตตรงกันจังสิสำเร็จเด้พี่น้องมันก็บ่แม่นว่าสำเร็จเบิดทุกคนเด้นะฮะมันขึ้นอยู่กับคนจิตตรงกันบ่กันจิตตรงกันก็สิสำเร็จคือพ่อใหญ่อันนี้ล่ะพี่น้องเนาะคือผมคือกันเด้ผมสำเร็จมา สามสี่ อย่างเด้กับอีหล่านี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้องผมก็เอามาลงมาไล่น้ำใจไปให้เพิ่นอยู่บ่เซานะฮะมันเป็นสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์เนาะพี่น้องเนาะแนวหมู่นี้วิทยาศาสตร์ยังตรวจยากนะครับความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้องเอ้ยเนาะเอาผู้ใดสำเร็จก็ดีใจไปนำเพิ่นนะฮะก็ขอให้สวงให้เศร้าเด้อใหญ่เด้อเราก็เอาเงินมามอบให้ล่ะ สองหมื่น เมื่อวานนี่โอ้เจนบุญหลายบัดนี้ก็สิพาพี่น้องย้อนรอยไปแต่สองปีขึ้นหลังพี่น้องมาเบิ่งว่าแม่ติ๋มเราภูมิใจกับอีหล่าจังไดแน่แล้วก็คุณย่าก็ได้สอนอีหล่าหลายอย่างหลายแนวนะฮะเราก็ได้ถามแม่น้อยพ่อเอกเออเป็นจังไดมาโด่งมาดังแล้วกำลังมีชื่อเสียงกำลังสิมีบ้านฮักว่าซั่นตอนนั้นเนาะอีหล่าก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ตอนเขาใหม่ๆเนาะพี่น้องอายุสิบหกปีก็สิพาพี่น้องมาฟังคุณย่าเนาะมาฟังความในใจแม่ติ๋มในช่วงนั้นเราเว้าจังไดแน่เนาะเสียดายแต่เราเราเฮ็ดบุญมาหน่อยโพดกับอีหล่าหน่อยก็ได้พลัดพรากจากกันเดี๋ยวนี้เราก็ได้ไปอยู่วงสองเนาะสำหรับแม่ติ๋มเอาสู้ไปต่างคนต่างทำหน้าที่เนาะเอาก็สิพาพี่น้องมาฟังคลิปเลยเชิญครับ
อันนี้มันอันนี้พ่อกับแม่บ่โอ้พ่อกับแม่กับท่านเฒ่าตัวนี้
สี่สิบปี
เออสี่สิบปีติ
สี่สิบ
เป็นจังไดมีความรู้สึกว่าจังไดเห็นลูกสาวเป็นคนดัง มาเมื่อกี้มือก็ดังแล้วแม่
แม่ก็ดีใจค่ะแม่ภูมิใจ
ดีใจภูมิใจแม่นบ่
น้อง
ซื้อว่าหยังเจ้าน่ะ
ซื้อแม่หน่อย
แม่หน่อยพ่อดิ
พ่อเอกครับ
โอ้เคยคิดเคยฝันบ่ว่าลูกสาวสิมาอยู่ในวงการนี้สิโด่งสิดังคนสิมาถามคนสิอัน
ฝันนั่นฝันอยู่จ้ะแต่ว่า
ฝัน ฮะ
บ่คิดว่าสิได้มาอยู่จุดนี้
อ่าบ่คิดว่าสิได้มา
บ่คิดว่าสิมาอยู่ในจุดนี้บ่คิดว่าลูกสาวสิมาโด่งมาดังป่านนี้ว่าติ
แต่ใจเฮาก็ยังบ่คิดเนาะแม่แม่นบ่
เออเอา
กี่วันกี่วันลุกมากวันนี้เป็นวันที่แปดของวันเนี้ย
เนี่ย อืมมีลูกสาวจักคนก่อน
มีผู้เดียวค่ะ
มีลูกสาวโอ้หัวเจ้าหัวแหวนตัวนี้แม่อันนี้กำลังโด่งกำลังดัง เอฟ ซี กำลังหุ่มกำลังหอบมันอาจจะเป็นน้ำบุญวาสนาของนางก็ได้
ยังมา เมียน
พอดีกับอ่าน้องกับมามาท่วมจังหวะมาท่วมจังหวะพอดี
มาถือเวลาพอดี เป็นชื่นชมเป็นแบบนี้ชีวิตชีวาคือจังคือจังต้นต้นไม้นี่มันบ่ถือน้ำจักเทีย
เออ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  แมน คือดอกไม้นี่ละ
แม่นดอกไม้มันเหี่ยวมันแห้งแล้วดอกไม้ต้นนั้นมันถือปุ๋ยถือน้ำ
กำลัง อืม เอฟ ซี เชียงใหม่เนี่ยเรา
บินมาบินมาเพื่อมาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋ง
เอาบินมาจังไหน บินมาจังไหนมาเป็นนก
นั่งเครื่องบินมา
เออขึ้นเครื่องบางสิเพิ่นสิมาสร้างบ้านฮักบ้านแพงให้น้องอุ๋งอิ๋งนี่
อ่า
ผู้เจ้าดีใจบ่
ครับ
บ่ธรรมดานี่บัดนี้พ่อเพิ่นสิสร้างบ้านฮักให้แล้วบัดนี้ต่อไปก็ผู้นั้นก็สิให้มาไล่ผู้นี้ก็สิให้มาไล่บ่แม่นน้อยเด้บ้านนี่แล้วก็บ่มีคนเดียวเด้เฮหลายหลายคนใช่ไหม
นี่ ผลพลอยได้ไปน้ำลูก
เออดีใจบ่
เพิ่นก็บอกอู้ยแม่ดีใจจนไห้
ปลื้มปลื้ม
ลูกไปยืนไห้ทุกมือเลยไปยืนไห้ที่ลูกไห้ทุกมือที่ลูกไปร้องเพลง
อืม อะไรก็จะป่านนี้ไม่เคยไม่เคยไม่เคยคิด
บ่เคยมี บ่เคยมีพี่น้อง เอฟ ซี สิมาเมตตาสงสารแม่ติ๋มนำลูกได้
อืม เพราะเพราะ
ถึงแม่ว่า เพราะบารมีลูกน้องน้องอุ๋งอิ๋ง
น้องอุ๋งอิ๋งเออน้องอุ๋งอิ๋ง
แม่ติ๋มเราก็ว่าเป็นน้ำบุญบารมีอีหล่าเนาะแผ่มาฮอดเราเราก็ได้รับบุญกุศลนั่นมาลงมาไล่เพิ่นโอนมาให้อีหล่าเพิ่นก็ให้เรานำเด้พี่น้องอืมสิว่าให้อีหล่าหมื่นนึงก็ให้แม่ติ๋ม สามพัน สองพัน จังซี่แม่พี่น้องผลพลอยได้คนรอบข้างมันเอาไปอีหล่าเพื่อแผ่อยู่แล้วบุญบารมีอีหล่านี่บ่ต้องห่วงพี่น้องช่วงนั้นเนาะเสียดายเสียดายโอกาสแม่ยายติ๋มเราเฮ็ดบุญมาหน่อยโพดพี่น้องเราอยู่ได้จักเดือนนะสามเดือนคือสี่เดือนแม่นบ่ก็ได้พลัดพรากจากกันจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมันเบิดบุญต่อกันพี่น้องเว้าความแม่นเนาะแม่ยายติ๋มเราเฮ็ดมาหน่อยโพดบุญก็มาฟังคุณย่าเว้าต่ออีกพี่น้องเชิญครับ
ที่บุญบารมีคือแบบว่าเขาเอิ้นว่าเบื้องบนเพิ่นส่งมา
แม่นแม่
เบื้องบนเพิ่นส่งมาหาหาแบบว่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้มาอยู่ในจุดนี้ให้มาหาให้มาเฮ็ดมาสร้าง
แม่ติ๋มก็ไปคัดเกาคัดสีสบีบ้านเริ่มแบบ
คัดขี้ไคลไปนี่
เริ่ม พ่วมที่ไปคัดคัดหลายมือแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
คุณย่าก็ดีใจด้วยนะลูกเด้อตั้งใจเอาเฮ็ดเอาเพราะว่าไหนๆเฮาก็ได้มาอยู่ในจุดนี้แล้วบัดนี้ว่าเพิ่นส่งมาแล้วเฮาก็เฮ็ดเอาทำเอาสิ่งที่มันดีต่อไปมันก็จะไม่ดีกว่านี้
อืม
เลิศกว่านี้ทุกสิ่งทุกอย่างใจ
เอาลูกบ่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหูจักบ่แฮ่
เออ เออเออ
คนเคียงหนูลูกหยาบหยาบหยาบน้ำตาหนูกันไหล
บ่เคยมีจังซี่มาก่อน
คือแบบว่ายอดคลิปยอดวิวขึ้น
อืมอืม
ได้อยู่ได้กินน้ำลูก
เออ
จากช่องหนูน่ะแต่ก่อนเนาะแต่บ่มีน้องเข้ามา
เออ เออ เออ
สิบเจ็ดชั่วโมงมีคนดูแค่ห้าร้อยกว่าคน
เออ
หนูจนถอดใจปะ บ่อยากถ่ายต่อไปละเมื่อยถ่ายสามคลิปนี่ ยอดวิวขยับขึ้นนี่เป็นสองเกือบสองแสนคนธรรมดาน้องดังอีหลีพี่น้องอันนี้
ธรรมดาเลยเนาะเออ
อันนี้
บุญพลา
โซเชียลตัดสินว่าน้องดังที่สุด
ไปไปล่ามาบ่ายนะลูกเด้อไปมาบ่ายเออนั่นแหละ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 เอาเอาเอาให้ไปลามาไหว้
แล้วคุณยาสอน
ให้ลูกเนี่ยวุ่นจะเลื่อนเรื่องเรื่องเหลี่ยม
นั่นแหละพี่น้องแม่ยายติ๋มเราก็ขนลุกน้ำตาร่วงอยู่บ่เซาเนาะช่วงนั้นเราก็เอ็นดูอีหล่าคักอยู่เด้เนาะผัดมีมือที่สามเข้ามาล่ะพี่น้องเฮ็ดให้แตกแยกกันไปนี่ล่ะ เฮ็ดบุญมาหน่อยเขาเจ้าว่าเนาะเขาเอิ้นว่าผลาบุญสศาสตร์ปางควันเฮ็ดนำกันมาหน่อยโพดก็เลยได้อยู่นำกันส่ำนั้นล่ะพี่น้องก็ได้พลัดพรากจากกันไปคุณย่าก็ได้บอกก็สอนอีหล่าหลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องไปลามาไหว้จักอ่อนน้อมถ่อมตนจังซี่แม่นคุณย่าบ่บอกอีหล่าก็มีอยู่ในตัวตนของเพิ่นอยู่แล้วเพราะว่าเพิ่นเป็นมาแต่น้อยพุ่นพี่น้องการเข้าวัดเข้าว่าจังซี่เนาะเราอยู่เคยอยู่กับย่ากับปู่กับย่ามากับผู้เฒ่ามาเพิ่นพาไปวัดไปว่าพี่น้องอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอต้นเสมอปลายสะสมบุญมาถ้าพุ่นละอีหล่าจนว่าฮอดซุมื้อนี้เนาะบ่ได้บอกได้สอนยากว่านำไปเพิ่นมีในตัวตนของเพิ่นอยู่แล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับฟ้าลิขิตพรหมลิขิตเนาะพี่น้องคุณย่ายังว่าเทวดาส่งมาว่าซั่นแม่นบ่พี่น้องคืออยู่เด้เนาะพ่อใหญ่สงกรานต์ตั้งชื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงจนว่าสี่สิบปีพี่น้องจังมาพ้อสาวน้อยตัวแท้ตัวจริงใสซื่อบริสุทธิ์คืออีหล่าน้อยนี่แหละพี่น้องแม่นบ่ผมว่าแม่นอยู่เด้ <laughs> คิดเบิ่งจังนึงก็ได้เนาะนี่ล่ะเทวดาเพิ่นส่งมาแล้วนะครับสิเฮ็ดให้สาวน้อยปังเจริญไปหน้าพี่น้องเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนสวัสดีครับ